ครับสวัสดีครับคราวนี้ก็จะมาในส่วนของ ท่อนเพลง Crazy G ที่จะมีการเล่นซ้ำกันโดยเร่งระดับความเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ครับวิธีการเล่นก็ นิ้วชี้ทาบ หานิ้วก้อยลงเฟสห้า แล้วใช้นิ้ว นางนะ เล่นนี้นะคือ ครับแล้วก็นี้ก็เลื่อนนิ้วชี้ มาอยู่ตำแหน่งนี้ฮะแล้วนิ้วก้อยอยู่เฟรตที่สี่ แล้วใช้นิ้ว นางกับนิ้วกลางไล่มา ครับผม ครับ เสร็จแล้วก็ก็คือ นิ้วก้อย นิ้วนางนิ้วกลางแล้วก็ปล่อยครับผม แล้วนี้ก็ใช้ นิ้วก้อยกับนิ้ว กลางครับ แล้วผมเคยสลับกัน นะครับผม แล้วผมเลื่อนกันมา เลื่อนกลับมาตำแหน่งนี้ฮะ นะครับผม ก็คือใช้ ฮะทับ ฮะแล้วนี่นะ แล้วก็ทับเส้นเบา แล้วก็ยก ก็คือยกโดยให้ ฮะ ครับผม ครับผมแล้วก็ มาเป็นจังหวะเป็นดิด ครับ นะครับก็คือท่อนที่มีการเล่นซ้ำทั้งหมดนะครับผม ครับผมนี่คือท่อนที่มีการเล่นซ้ำทั้งหมดก็ลองฝึกดูนะครับผม